ฉลองมงคลสมรสชื่นมื่นกันไปที่โรงแรมแชงกรีล่าในวันดีวันที่ 8 เดือน 8 ปี 2008 นะคะสำหรับคู่ของหนุ่มลิฟต์สุพจน์และสาวหญิงนราวัลย์ที่สวยสง่ามาในชุดเกาะอกสีขาว ราคากว่า 200,000 บาท กับบรรยากาศของงานที่ตกแต่งเป็นสีฟ้า สีที่เจ้าบ่าวชื่นชอบท่ามกลางเพื่อนฝูงที่มาร่วมงานกันเพียบ ซึ่งก่อนหน้าจะมีงานเลี้ยง ทั้งคู่ได้จดทะเบียนสมรสต่อหน้าสื่อมวลชนทุกสำนัก โดยสาวหญิงบอกว่าแต่งงานแล้วก็จะขอใช้คำนำหน้าว่านางค่ะ
คือพอเซ็นปุ๊บรู้สึกว่าอ้าว เปลี่ยนละ <chuckles> เปลี่ยนไปเป็นจานแล้วก็แปลกค่ะ
เป็นนาง
เป็นนางเลยค่ะ
เพื่อนฝูงที่มาในงานขาดไม่ได้ก็หนุ่มออยธนาที่ฉายเดี่ยวไร้เงาสาวฟางพิชยา ส่วนสาวหนิงที่ควงมากับหนุ่มบิ๊กแต่ก็ไม่ได้รักกันเหมือนเดิม ในขณะที่สาวนุ่นวรนุชควงหนุ่มต๊อดปิติมางาน และยังรักกันเหมือนเดิม
ก็ยังค่ะ ยังเหมือนเดิมค่ะ ก็ไม่ก็ขอบคุณที่ยังเป็นห่วงค่ะ ขอบคุณค่ะ
งานนี้สาวอั้มพัชราภาก็มาและมาคว้าช่อดอกไม้ของเจ้าสาวไปซะด้วย
ไปงานแต่งงานเพื่อนก็ได้ตลอด ก็ได้เยอะอะค่ะก็ได้ตลอดแต่ก็ไม่เคยไม่มีวี่แววหรอกค่ะ
แววมาว่าอ้ำจะรับบทเมียน้อยในละครเรื่องเมียหลวงเนี่ย จริงหรือเปล่า
ก็อยากเล่นค่ะปกติจะไม่รับละครซ้อนอยู่แล้วแต่นี่ก็พยายามที่จะอยากเล่นมากๆเราไม่ได้เล่นบทนี้มานานมากแล้วบทร้ายๆ